สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านค่ะ คลิปนี้คือการทำนายพระอาทิตย์ย้ายเป็นคลิปพิเศษนะคะ แล้วก็พระอาทิตย์เนี่ยย้ายมาอยู่ที่ราศีสิงห์ ส่งผลอย่างไรนะคะ กับชาวพฤษภบ้างนะคะ ก็คลิปนี้อธิบายแล้วก็ทำนายด้วยสองศาสตร์นะคะ ก็คือโหราศาสตร์ไทยมีไพ่ยิปซีแล้วก็มีในเรื่องของพลังงานโชคลาภให้ด้วย การทำนายครั้งนี้ถือว่ายังเป็นการทำนายรวมอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆไป อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยค่ะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องธุรกิจการเงินหรือความรักเรื่องใหญ่ๆเด็ดขาด ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะ สำหรับชาวพฤษภในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หนึ่ง เดือนเต็มๆเลยนะคะ ที่ พระอาทิตย์นะคะจะมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี เป็นตำแหน่งที่ดีและอยู่ในราศีธาตุไฟ ปังมากบอกเลยนะคะ อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนพันธุ ของชาวพฤษภ เรือนพันธุเกี่ยวกับอะไรบ้าง เรือนพันธุเกี่ยวกับที่ดิน ทรัพย์สมบัติ นิสัยลึกๆ อ่า นิสัยลึกๆ เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับแม่ ประมาณนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นสิ่งที่ดีๆก็คือว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับแม่จะดีขึ้น คุณแม่จะ support นะคะ เป็นผู้หญิงในบ้านจะ support เราอย่างดี สนับสนุนอย่างดีนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยได้มีที่ดิน ได้มีบ้าน หรือได้มีรถ มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ประสบความสำเร็จนะคะ เอ่อ ในบางคนเนี่ยคือเป็นในลักษณะที่ อาจจะค่อนข้างเหมือนเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยอยากคบค้าสมาคมกับใครจะติดบ้าน จะทำอะไรที่เป็นโปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรืออะไรก็จะทำ เก็บไว้ไม่บอกใคร <laughs> จะเป็นอารมณ์แบบนี้ นะคะ จะเก็บไว้ จะเก็บงำไม่บอกใคร อ่า นะคะ จะเป็นอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเราอยากมีโลกส่วนตัวด้วยก็มี สิ่งที่จะต้องระวังก็คือความใจร้อนนั่นแหละ นะคะ ทำอะไรก็ค่อยๆพิจารณา เพราะว่าถ้าเกิดมีดาวพื้นดวงที่เป็นดาวบาปเคราะห์อ่ะ อันนี้ก็ต้องระวังสุขภาพคุณแม่ การไม่ ไม่ถูกไม่โอเคกับคุณแม่แบบนี้ เรื่องอารมณ์นะคะ หรือว่า ในเรื่องของการมีรถมีบ้านก็อาจจะไม่ได้มีเท่าที่คิด ก็อาจจะเป็นรถมือสองนะคะ หรืออาจจะแบบอยู่ไม่เป็นหลักแหล่งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ส่วนใหญ่จะติดบ้านอยู่แล้วอะค่ะ เออ ก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์กับคนรอบข้างมากกว่า อ่า ประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็ถือว่าดีเพราะว่า อาทิตย์เขาได้ตำแหน่งดี มาดูกันที่ไพ่กันบ้างนะคะ ไพ่บอกอะไร ได้ไพ่แปดถ้วยหัวกลับ บางคนน่ะได้งานใหม่ได้ย้ายได้ย้ายงาน เข้ามาอยู่ใกล้บ้าน แน่นอนใบเนี้ย นะ ได้ย้ายงาน ย้ายที่ทำงาน มาอยู่ใกล้บ้านมากขึ้นเนี่ยค่ะ The Empress The Empress เนี่ยเป็นไพ่ เอ่อ จักรพรรดินี เป็นไพ่แม่ เป็นไพ่ใกล้บ้านน่ะ เออ ให้พูดยังไงเนาะ มันชัดสักขนาดนี้ นะคะ บางคนสิ่งที่รอมานาน สิ่งที่หวังมานาน ได้มาอยู่ใกล้บ้านใกล้ช่องตัวเองนะคะ อันนี้ เด็กถือไม้เท้าหัวกลับ ยังคิดที่จะทำโปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่ๆอยู่นะคะเนี่ย ต้องการที่จะประสบความสำเร็จได้เงินใหม่งานใหม่อะไรแบบนี้ แต่ว่าคุณคิดแล้วคุณก็ทำ แต่จะรู้กันในครอบครัวในวงศาคณาญาติของคุณนั่นแหละ เออ คนอื่นจะไม่มีทางรู้เด็ดขาดเก็บเงียบเลยนะคะ คุณสม่ำเสมอในการทำงานหลายคนค่ะ ชาวพฤษภหลายคนที่มาดูคลิปนี้ สม่ำเสมอในการทำงาน มีวินัยแล้วหลายคนอยากจะแบบ มีทำอะไรเพิ่มเติม แต่ว่ายังไม่ได้บอกใคร เพราะคุณก็นะ เกิดบอกคนอื่นแล้วเขารู้แล้วเขาทำก่อนอ่ะ ก็จะเป็นช่วงเก็บเนื้อเก็บตัววางแผน อยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัวเงียบๆนะคะ เนี่ยครอบครัวมีความสุข บางคนได้บ้านใหม่ ได้ที่ดินแบบนี้เลยนะคะ สี่ไม้เท้า บางคนมีงาน งานมงคลในบ้าน บางคนมีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานก็ได้นะคะ แต่บอกเลยว่าความอิ่มสุขในครอบครัว การช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของงาน ญาติพี่น้อง ครอบครัว คือพลังใจสำคัญที่จะ support หรือนำสิ่งดีๆมาให้ โชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานหรือเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มาจากคนใกล้ชิด มาจากคนในครอบครัวคุณ และคุณรู้ด้วย ชาวพฤษภรู้แล้วนะ ว่าการที่จะไปสู่ความสำเร็จไปคนเดียวไม่ได้ นะคะ อันเนี้ย คุณจะประสบความสำเร็จมากๆในช่วง ช่วง หนึ่งถึงสิบเจ็ด กันยา คือช่วงเนี้ย ช่วงครึ่งเดือนหลังของสิงหาอาจจะยังมองไม่ได้เห็นอะไรมาก แต่พอช่วงนั้นนะ ใกล้ที่เขาจะย้ายแล้ว ใกล้ที่อาทิตย์ อาทิตย์เขาจะย้ายแล้ว อีกสิบ อีกสิบห้าวันอย่างเงี้ย เขาจะย้ายอ่ะ คุณจะมองเห็นหนทางแห่งความสำเร็จ แล้วก็หลายคนก็ประสบความสำเร็จในในสิ่งที่ตั้งใจไว้เลยนะ อันนี้คือห้าดาบ คือไพ่สำเร็จ และส้มเชื่อว่าคุณไม่ได้ดื้อ เพราะคุณรับฟัง คนในครอบครัว แต่คุณมีความมุมานะ แล้วก็เข้มข้นมากๆ ในเรื่องของการอยากประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น ส้มเชื่อเหลือเกินว่า คุณน่ะมีแรง support นะคะ โดยเฉพาะคนในครอบครัวที่ดีมาก นี่คือความโชคดีค่ะในช่วงนี้เลย เอามาดูกันในเรื่องของ โชคลาภที่พระอาทิตย์ส่งผล ให้กับชาวพฤษภบ้างนะคะ Knight of Swords อันเนี้ย เลขที่บ้าน ทะเบียนรถ อัศวินถือดาบ เลขที่บ้าน ทะเบียนรถ เดอะซัน เด็กหรือคนท้องหรือชาววันอาทิตย์นะคะ จะนำโชคลาภมาให้ นี่นี่คือไพ่แบบ ไพ่พระอาทิตย์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะเป็นเด็กหรือคนท้องหรือสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ ที่เขาเข้ามาใหม่ๆ จะนำโชคลาภให้คุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะ ขอให้ชาวพฤษภทุกคนมีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ